คุณเคยมีอาการแพ้อาหารทะเลไหม สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะ วันนี้พยาบาลใส่ใจก็ได้นำเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากอีกแล้วเช่นกันค่ะ แพ้อาหารทะเลทำอย่างไรดี เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ การแพ้อาหารทะเลคือปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายต่อโปรตีนของสัตว์น้ำทะเลมีเปลือกค่ะ เช่น กุ้ง ปู หอย ปลาหมึก ที่อาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ เมื่อเรารู้ว่าเราแพ้อาหารทะเลนะคะ เราควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารทะเลที่เราแพ้ค่ะ อาการแพ้มีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ อาการลมพิษ มีอาการคันตามร่างกาย คัดจมูก บวม ปวดท้อง วิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนค่ะ หากอาการไม่มากนะคะ เราสามารถรับประทานยาแก้แพ้และอาการจะดีขึ้นค่ะ แต่หากมีอาการรุนแรงนะคะ เช่น หายใจลำบาก ชีพจรเร็ว หรือว่าหมดสติ มีอาการช็อก อย่านิ่งนอนใจนะคะ แนะนำให้รีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะ จากพยาบาลใส่ใจค่ะ